สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอหรืออาจจะกำลังเจออยู่เลยก็ได้นะคะ เรื่องของคนที่แบบต่อหน้าอย่างลับหลังอีกอย่างที่เราเรียกกันว่าคนหน้าไหว้หลังหลอกนี่แหละค่ะ
ครับผม
เรามีข้อมูลน่าสนใจมาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งวิดีโอที่วิเคราะห์เหตุผลเป็นข้อ ๆ เลยนะ อ้างอิงสามก๊กด้วย มีกระทู้ในเว็บบอร์ด แล้วก็บทความที่รวบรวมวิธีรับมือจากคนจริง ๆ เลยค่ะ
ครับ
เป้าหมายก็คืออยากจะลองมาดูกันว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น แล้วเราจะรับมือยังไงได้บ้างอะค่ะ
ครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ซับซ้อนอยู่เหมือนกัน แต่การเข้าใจที่มาที่ไปเนี่ย ผมว่ามันช่วยให้เรารับมือหรือเลือกที่จะตอบสนองได้ดีขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
ลองมาดูกันครับว่าข้อมูลที่เรามีมันบอกอะไรเกี่ยวกับพฤติกรรมแบบนี้บ้าง
ค่ะ เริ่มจากคำถามแรกเลย ทำไมคนถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ จากวิดีโอที่อ้างอิงสามก๊กเนี่ย มีข้อหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าบางคนกลัวความพ่ายแพ้มาก
อืม กลัวแพ้
ๆ ใช่ค่ะ คือทนไม่ได้เลยถ้าเห็นใครดีกว่าแม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็ตาม เหมือนในวิดีโอเขายกตัวอย่างฮอกหลงอะค่ะ ที่แบบว่าทำทุกอย่างเลยเพื่อไม่ให้ตัวเองดูด้อยกว่า
ครับ ซึ่งไอ้ความกลัวตรงนี้มันก็น่าจะเชื่อมโยงกับอีกประเด็นที่แหล่งข้อมูลพูดถึง คือบางคนมองว่าความซื่อสัตย์คือความโง่
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ คือในโลกที่แบบการพูดตรงๆอาจจะนำภัยมาให้เหมือนยุคสามก๊กอะไรแบบนั้น การปรับตัวด้วยการเสแสร้งหรือใส่หน้ากาก มันก็เลยกลายเป็นเหมือนทักษะเอาตัวรอดไป
ฟังดูน่าเศร้านะคะ ที่ต้องรู้สึกว่าความจริงใจมันเป็นจุดอ่อนไปซะได้ แล้วเรื่องสภาพแวดล้อมล่ะคะ มีพูดถึงไหม
มีครับ มีพูดถึงเหมือนกัน บางคนก็อาจจะโตมาในบ้านหรือสังคมที่ไม่ค่อยสอนเรื่องความจริงใจเนี่ยครับ
อ๋อ
เห็นแต่คนโกหกแล้วได้ดีหรือว่าใส่หน้ากากแล้วมันปลอดภัยกว่า ก็เลยอาจจะเรียนรู้แบบผิดๆมาว่าการไม่แสดงตัวตนที่แท้จริงนี่แหละ คือทางรอด
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันเชื่อมกับอีกเรื่องที่ว่า บางคนมองทุกความสัมพันธ์เป็นเรื่องผลประโยชน์ด้วยไหมคะ เหมือนที่เขาพูดถึงเตียวเจียวที่แบบเปลี่ยนข้างตามอำนาจอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ เชื่อมกันมาก คือพอความจริงใจมันถูกมองข้ามไป ความสัมพันธ์มันก็อาจจะกลายเป็นแค่การลงทุนที่ต้องหวังผลตอบแทน ไม่ได้มองด้วยใจจริง
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเรื่องอื่น ๆ อีกนะ อย่างเช่น การให้ค่ากับชื่อเสียงมากกว่าความถูกต้องจริง ๆ ทำดีแค่ให้คนเห็นไม่ได้มาจากใจ หรือบางคนเก็บความแค้นเงียบ ๆ รอจังหวะเอาคืน
เหมือนซูมาอี้อย่างนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แกล้งทำเป็นอ่อนแอ แต่รอจังหวะ หรือบางทีก็ใช้ความน่าสงสารเป็นเครื่องมือก็มีนะ
โห มีหลายแบบเลยนะคะ
ครับ หรือที่น่ากลัวหน่อยก็คือ บางคนโกหกจนเป็นนิสัยไปแล้ว จนบางที หลอกแม้กระทั่งตัวเอง
ฟังเหตุผลแล้วก็พอเข้าใจนะคะ แต่ว่าเอาจริง ๆ พอเจอเขากับตัวเนี่ย มันก็คงรู้สึกแย่อยู่ดีเนาะเหมือนที่มีคนไปตั้งกระทู้ในพันทิปถามว่าจะรับมือยังไง
ใช่ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับในบทความ The Matter ที่มีคนมาแชร์วิธีรับมือหลากหลายเลย
แล้วส่วนใหญ่เขาแนะนำกันยังไงบ้างคะ
แนวทางที่หลายคนพูดคล้ายๆกันนะครับ คือ 1. การรักษาระยะห่าง อันนี้เหมือนเป็นพื้นฐานเลย คุยเท่าที่จำเป็น
อือฮึ
อย่างที่คุณผลิตาแนะนำไว้ แต่ทีนี้ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ล่ะครับ
นั่นสิคะ ถ้าต้องเจอต้องทำงานด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ตรงนี้ก็มีคำแนะนำจากคุณณัฐนนท์คุณอภิสดา บอกคล้ายๆกันว่า ก็ไม่ต้องไปให้ค่า
ไม่ให้ค่า
ครับ คือไม่ต้องเก็บเอาพฤติกรรมเขามาใส่ใจ ทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็นไป หรือมองขำๆไปเลย เหมือนที่คุณพิชยาบอกว่า เออ เหมือนเรากำลังดูละคร เขาแสดงไปเราก็ดูไป
อ๋อ เหมือนมองเป็นตัวละครตัวหนึ่งไปเลย
ประมาณนั้นครับ เป็นการป้องกันใจเราเอง คุณอภิสดาก็เสริมว่า บางทีก็ทำมึนๆเฉยๆไป เดี๋ยวเรื่องมันก็อาจจะคลี่คลายไปเอง หรือความจริงเปิดเผยเอง
ทำมันมึนๆไปเลยก็น่าสนใจนะคะ แต่มีอีกมุมไหมคะ อย่างคุณฟาริดาบอกว่าไงคะ
อ๋อ ของคุณสลิดานี่น่าสนใจตรงที่เขาชี้ว่า วิธีรับมือมันอาจจะต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเราแคร์คนนั้นแค่ไหน
ต่างกันเลยคะ
คือถ้าเป็นคนที่เราไม่ได้แคร์มาก ไม่ได้สำคัญกับชีวิตเราเท่าไหร่ บางทีเราอาจจะเลือก ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ หรือถ้าไม่กลัวเสียสัมพันธ์ก็อาจจะมีแกล้งทำกลับไปบ้างนิดๆหน่อย
อ๋อ มีเอาคืนบ้าง <laughs>
ๆ ครับ แต่ถ้าเป็นคนที่เรารักเราแคร์เนี่ย พอเจอแบบนี้มันก็คงเสียใจใช่ไหมครับ
ค่ะ คงเสียใจมาก
ซึ่งถ้ามันมากเกินจะรับไหว การตัดสินใจเลิกคบไปเลยก็อาจจะเป็นทางออกเพื่อรักษาใจตัวเอง
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็คือมันไม่มีสูตรสำเร็จเป๊ะๆสินะคะ แต่ดูเหมือนแกนหลักที่หลาย ๆ คนพูดคล้ายกันก็คือ พยายามไม่ลดตัวลงไปเล่นเกมเดียวกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พยายามดึงตัวเองออกมา หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือจัดการใจเราเองไม่ให้โดนผลกระทบจากพฤติกรรมเขามากเกินไป
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วการปกป้องตัวเอง เลือกวิธีที่มันเหมาะกับเรา เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆสำคัญที่สุดครับ
สรุปแล้วนะคะ การทำความเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงแสดงพฤติกรรมหน้าไหว้หลังหลอกออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพราะความกลัว ความเชื่อบางอย่าง สภาพแวดล้อม หรือการให้ค่าอะไรผิดๆไป มันก็อาจจะช่วยให้เรามองภาพได้กว้างขึ้น ส่วนวิธีรับมือที่หลายคนแนะนำก็จะเน้นไปที่การสร้างระยะห่าง การไม่ให้ค่าทางใจ การไม่ตอบโต้ด้วยวิธีเดียวกัน แล้วก็ปรับไปตามระดับความสัมพันธ์ที่เรามีกับเขานะคะ
ครับผม และสุดท้ายนี้ผมว่ามีประเด็นที่น่าสนใจ ให้เราอาจจะเก็บไปคิดต่อได้นะครับ คือในสังคมที่เราต้องเจอคนหลากหลายรูปแบบเนี่ย การรู้เท่าทัน การเลือกวิธีรับมือที่เหมาะสมกับตัวเอง มันก็สำคัญแหละ
ค่ะ
แต่ลึกลงไปกว่านั้น บางทีการกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ อะไรคือความจริงใจที่แท้จริงในความสัมพันธ์สำหรับเรา แล้วเราจะรักษาความเป็นตัวเองไว้ได้ยังไง ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันอาจจะมีทั้งเรื่องจริงเรื่องไม่จริงเรื่องเสแสร้งปนๆกันไปหมด อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเก็บไปขบคิดต่อนะครับ